ไผว่าเมืองอีสานแล้งสิจูงแขนพาไปเบิ่งน้ำโขงไหลอยู่จนจนมันสิแล้งได้จั่งใดไผว่าเมืองอีสานเศร้าสิจูงแขนพาไปเบิ่งเสียงแคนดังจนจนมันสิเศร้าได้จั่งใดครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนช่องแห่งข้อมูล ข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับบรรยากาศฟ้าฝนตกกระหน่ำในภาคอีสาน ไล่กันมาหลายมื้อแล้ว จนหมอลำหลายๆวงได้เลื่อนการแสดงออกไป หมอลำใจเกินร้อยที่ไปออนทัวร์อยู่ทางจังหวัดสุรินทร์ เมื่อคืนที่ผ่านมามีกำหนดการ ที่แสดงอยู่ที่ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ก็แสดงบ่ได้เพราะ สถานที่บ่เอื้ออำนวย มีฝนตกหลายตั้งเวทีบ่ได้ และอีกวงหนึ่งที่ออนทัวร์อยู่ทางกรุงเทพปฐมบันเทิงศิลป์ก็เลื่อนการแสดงจากวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแสดงเมื่อค่ำคืนนี้วันที่ ยี่สิบสาม ที่หมอชิตสอง แต่ถึงจังใดก็ตาม ถึงมีฝนตกแต่แฟนๆ เอฟ ซี ก็ยังไปให้กำลังใจกับปฐมบันเทิงศิลป์ที่ มีคิวแสดงอยู่ทางกรุงเทพและปริมณฑล คลิปนี้สิมาสรุปสามข่าวดังที่เกิดในรอบอาทิตย์นี้มีเรื่องเล่าอีหยังเกิดขึ้นแน่ ในวงการหมอลำของเฮามาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ข่าวแรกการเปิดปฐมฤกษ์เปิดวงของหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่มีคนเข้าไปชมในกลุ่มปิดทำลายทุกสถิติในการไลฟ์สดมีผู้ชมเข้าไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน คน สามล้านเฉียดแตกบวกลบคูณหารตั๋วในไลฟ์สด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทคูณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เข้าไปและผู้ชมในหน้าเวทีอีกงานนี้ก็เฉียดสามล้านแตกทำลายสถิติของวงการหมอลำ ที่มีคนเข้าไปชมหลายที่สุดเป็นหมอลำที่กระแสแห้งได้รับการตอบรับจากแฟนๆ เอฟ ซี อย่างล้นหลามมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลนี้เปิดตัวได้ยิ่งใหญ่อลังการและมีการออนทัวร์กันไปยาวๆคิวงานยาวเหยียดสำหรับบอยศิริชัยคิวงานต่อไปอีก แปดเก้า เดือนตามกันไปแบบยาวๆสำหรับ เอฟ ซี ของหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยข่าวที่สองการเสียชีวิตของ ศิลปินทางสปป.ลาว อินแตงแก้วบัวลาเป็นศิลปินที่เป็นที่หูจักมีชื่อเสียง ทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวเมื่อมือสองมือที่ผ่านมา อินแตงแก้วบัวลาศิลปินแห่งสปป.ลาวได้ตัดสินใจปลดจบชีวิตของเจ้าของโดยวัยแค่สามสิบปีคราวนี้ก็ช็อกวงการหมอลำของสปป.ลาวซึ่งถือว่าเป็นศิลปินที่มีอายุหน่อยมีคนติดตามหลายได้ตัดสินใจจบชีวิตของเจ้าของโดยการไปกระโดดแม่น้ำโขงจากการที่ติดตามข่าวสาเหตุของการจบชีวิตเทื่อนี้เป็นเรื่องเงินเงินทองทองเกิดจากปัญหาหนี้สินประมาณสามร้อยล้านกีบคิดเป็นเงินไทยอยู่ก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปด แสนบาทที่ทางครอบครัวของ อินแตงได้มอบเงินให้อินแตงไปเก็บรักษาไว้เมื่อปีที่ผ่านมาแต่ปีนี้ทางครอบครัวจำเป็นต้องใช้เงินได้ทวงถามเงินที่ให้ไปแต่ทางอินแตงบอกว่าบ่มีเงินมาคืนให้จึงเกิดปัญหากันระหว่างครอบครัวเป็นสาเหตุให้อินแตงได้จบชีวิตของเจ้าของก็เป็นเรื่องที่ช็อกวงการหมอลำทางทางสปป.ลาวพอสมควรถัดจากถ้าเบิ่งย้อนหลังไปมือสองมือก็ยังเห็นอินแตงไลฟ์สดฮ้องเพลงกันอยู่ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอินแตงแก้วบัวลากับการสูญเสียคนในครอบครัวไปในเทื่อนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยข่าวที่สามใหม่พัชรีแยกทางกับทีมนักดนตรีที่ร่วมงานกันมายาวนานหลังจากไปแสดงอยู่ที่ทางกรุงเทพร้านอีสานลำเพิ่นเตาปูนกรุงเทพพระมหานครหลังจากจบการแสดงใหม่พัชรีได้มาโพสต์ยกเลิกทีมงานทีมนักดนตรีที่ร่วมงานกันมายาวนานที่มีคิวงานรองรับอยู่เกือบร้อยคิวแต่ก็ยังโพสต์บอก เจ้าภาพที่จ้างงานบอกว่าบ่ต้องห่วงมีทีมงานนักดนตรีทีมสำรองเตรียมไว้สำหรับงานที่รับไว้แล้วและเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาใหม่พัชรีมาแสดงอยู่ที่ ร้านตะวันแดงจังหวัดมุกดาหารก็ยังได้โพสต์ทิ้งท้ายบอกว่าให้จบนะอย่าให้เปิดคลิปเสียงวิดีโอบ่อยากทำจบเถอะและทิ้งท้ายบอกว่าปลาตัวเดียวเน่าหมดของส่วนรายละเอียดประเด็นความขัดแย้งของใหม่พัชรีกับทีมงานนักดนตรีที่ที่เคยร่วมงานกันมาตื้นลึกหนาบางเฮาบ่อาจสิไปลองดูได้ก็ต้องรอการเปิดเผยจากใหม่พัชรีว่า มันเกิดหยังขึ้น ในทีมงานของใหม่พัชรีเองก็ต้องติดตามกันต่อไปใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ